สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมก็มาที่อบตไทรน้อยครับ นี่มาร้านป้าแมะครับ เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสต้มยำอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ เอ่อต้องขอขอบคุณคุณแม็กซ์ศิวกรนะครับ ที่แนะนำผมมานะอร่อยจริงๆครับร้านนี้ผมได้ไปชิมที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อยมาแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา อร่อยจริงครับร้านนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกอยู่เอ่อข้างๆกับอบตไทรน้อยเลยครับ นั่นครับอบตไทรน้อยอ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้ครับนี่นี่ อ่าอบตไทรน้อยครับ แล้วก็เอ่ออยู่ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจะจะมีซอยที่อยู่ก่อนถึงตรงนี้คือซอยอะไรนะแก้วน้อยอ่าตามนี้ครับที่เห็น ประมาณนี้เลยนะเลยซอยแก้วน้อยมาก็จะเป็นร้านป้าแมะเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอ่าอบตครับอบตไทรน้อยอ่าถนนเส้นนี้คือบางกรวยไทรน้อยครับบอกพิกัดกันก่อนนะอ่าอย่าเพิ่งรำคาญครับอ่ะแล้วเดี๋ยว ผมมาแต่เช้าเลยวันนี้ เพื่อมาร้านป้าแมะโดยเฉพาะเลยเออเอาเดี๋ยวไปถามป้าแมะดีกว่ามี ก๋วยเตี๋ยวอะไรราคาเท่าไหร่ยังไงเปิดยังไงปิดยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน มาถามกับป้าแมะป้าแมะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแมะเดี๋ยวผมถามก่อนเอ่อป้าแมะขายตรงนี้มานานยังอ่ะ
เอ่อสิบสามปี
สิบสามปีแล้วเอ่อเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ที่เราเจอกัน อ่าอะไรนะ
ตลาดน้ำวัดไทรน้อย
อ่ายังขายอยู่ปกตินะฮะทุกวันเสาร์เสาร์อาทิตย์
ปกติ ปกติค่ะ ทุกเสาร์อาทิตย์
อ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้ป้าแมะอ่าอยู่ข้างๆอบตไทรน้อยอ่าแล้วก็
ไทรน้อย
ป้าแมะเปิดขายกี่โมงพร้อมกินอ่ะ
เอ่อพร้อมกินแปดโมงถึงสี่โมงเย็น
แปดโมงถึงสี่โมงเย็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับป้าแมะ
อืม มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เปื่อยเนื้อสด น้ำตกน้ำใสต้มยำ มีหมูตุ๋น
อ่าประมาณนี้
อ่า
ราคาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดขายที่ตรงหน้าร้านตรงนี้ราคาอีกราคาหนึ่ง
หน้าร้านตรงนี้ สามสิบธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบ
สตาร์ทที่สามสิบ สี่สิบแล้วถ้าเกิดเป็นที่ตลาด
ตลาดน้ำวัดไทรน้อย
น้ำ
ธรรมดายี่สิบพิเศษสามสิบื
อ มเป็นบรรยากาศริมน้ำในแพเลยตรงนั้น
อืม ใช่ค่ะ
อ่าแล้วผมลองชิมแล้วอร่อยมาก
อืม
เอาวันเนี้ย
เอาเส้นอะไรคะ
ผมเอาเป็นบะหมี่เนื้อครับนี่กินเป็นมันอยู่เส้นเดียว
บะหมี่ โอเคค่ะ
แล้วก็ พ่อแม่ ผมเอาอันนี้ด้วยนะต้มยำจะลองต้มยำด้วยเป็นบะหมี่ต้มยำบะหมี่ครับ
ค่ะ ต้มยำต้มยำมาเส้นอะไรดี บะหมี่เหมือนกัน
กินเป็นอยู่เส้นเดียว
จ้า
ป้าแม่เดี๋ยวขายทุกวันไหม
อ่าถ้าอยู่ที่นี่จะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
อ่าจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
เสาร์อาทิตย์เราก็จะไปขายที่
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะไปที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อยสองวัน
อ่า แล้วเดี๋ยวป้าแม่มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
จ้า
อ่าโทรมาได้ตลอด
ได้ตลอดเลยกลางคืนโทรไม่ได้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนป้าแมะอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนที่ผมมาเห็นเอาเครื่องเอาอะไรไปปั่นไปทำอะไรตรงโน้น
ค่ะ
คือวัตถุดิบที่เราทำเองด้วย
ใช่วัตถุดิบทำเองหมดเลย
อ่า คือต้องแอบบอกกันน้ำส้มที่ปั่นเมื่อกี้ผมเห็นว่าไม่ใช่น้ำส้มกับพริกอย่างเดียว <laughs> แต่ไม่บอกว่ามีอะไรผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว <laughs> อ่าน้ำส้มจะอยู่ในในในโหลนั้นอ่ามาเทใส่โหลไว้
ในโถ
อ่าผมเห็นแล้วว่าใส่อะไรบ้าง <laughs> มีสูตรต่างหากด้วยเออมีสูตรต่างหากน้ำส้มมีสูตรต่างหากครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ไม่บอกครับว่าใส่อะไรผมเห็นแล้ว
แล้วพริกคั่วพริกคั่วจะถ่ายอยู่ตรงกระทะไหมหรือยังไง
อ่ามีมีพริกคั่วอ๋อนี่ทำเองด้วย
อืม
อ่านี่ นะคั่วกันตั้งแต่เช้าแล้วก็วันนี้ผมมาเช้าไปหน่อย ก็คือ มาเร่งเร่งเขา <laughs> คือเนื้อบางทีเออแต่แต่ตอนนี้ตะกี้ผมชิมไปแล้วว่าเริ่มเปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้วอ่า มาเช้าไปหน่อยจริงๆปกติเขาได้แล้วแหละแต่ว่าวันนี้ผมมาเช้าไปมานั่งรอเลยผมอ่ะ <laughs> เพราะว่าจะไปรอที่โต๊ะป้าแมะทักตะกี้ป้าแมะว่าอะไรนะต้มยำเป็นต้มยำหมูตุ๋นได้ด้วย
ต้มยำหมูตุ๋นค่ะค่ะ
<laughs> จัดแบบนั้นมาครับเอาแบบนั้น อ่าเดี๋ยวเราจะได้ลองกันครับต้มยำหมูตุ๋นเออเป็นยังไงแล้วก็ในร้านก็จะประมาณนี้แหละครับอ่ะคุณก็มาเลือกนั่งกันเป็นร้านเล็กๆริมทางครับแต่รสชาตินี่แบบเด็ดครับเด็ดเออ อ่ะเดี๋ยวรอเขาเอามาเสิร์ฟครับ
ตัวเนี้ยป้าจะแถมให้ทุกจานเลยค่ะ
เอ่ออะไรครับ
ตัวเกี๊ยวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันจะมีทั้งต้มยำแล้วก็มีทั้งน้ำตกป้าก็จะแถมให้
อ๋อก็คือมีมีแถมให้เลย อ่านี่ครับ นี่ก็น้ำตกประมาณนี้เดี๋ยวผมว่า อาวุธยังไม่ได้ครับยังไม่ได้อาวุธเลยป้าแม่ผมยังไม่ได้อาวุธเลยอาวุธอยู่ไหน <laughs> เอาอยู่นี่เจอแล้ว มาครับกลับมาต่อกันตรงนี้อ่า เดี๋ยว เออผมก็ลืมอีกแล้วประจำเลยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันเนาะ เอาละครับนี่ผมกลับมาแล้วไปถ่ายรูปมาแวะไปถ่ายรูปมาแป๊บหนึ่งอ่าเป็นไงน่ากินไหมคุณ สว่างกันไหมอ่ะเพราะว่าผมอยู่ใต้ใต้หลังคาแล้วมันอยู่ในเต็นท์อ่ะ นี่แล้วเขาก็จะ มีพวกเนื้อเปื่อยนะฮะเนื้อสดด้วยแต่ว่าผมสั่งมาเป็นเนื้อเปื่อยนะแล้วก็ตับ ประมาณนี้ครับ เฮ้ยอร่อยร้านนี้อร่อย อืม เป็นตับก่อนเลยผมไม่ให้เขาลวกมานะชอบแบบนี้แหละ อืม <coughs> ลองชิมน้ำครับนี่ อืมเฮ้ยโอเคหอม อร่อยครับเออ ไม่ต้องปรุงครับลงตัวแล้วก็ผมมาเช้าไปหน่อย เหมือนผมมาเร่งป้าแกอะ <laughs> ผมมาเช้าไปนิดนึง นี่เนื้อเปื่อย อืม พวกมันลอยอะไรพวกนี้ยังยังไม่ไม่เปื่อยดีเท่าไหร่ ผมรีบเกินไป แต่ก็ นุ่มๆแล้วครับ อืม กลิ่นมันลอยมันหอมดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวนี้มาต่อเนี่ย อย่างที่ป้าแม็กแกบอกมาเป็นต้มยำแต่ว่า เป็นต้มยำหมูตุ๋นได้ด้วยเออเฮ้ยมันก็แปลกดีนะ ไม่เคยเจอเห็นไหม อันนี้คือเป็นคั่วปอด คั่วตับเออคั่วตับ น่ากินไหมอือหือ อืมนุ่มๆเฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้นะเฮ้ยดันอร่อยทั้งนั้น อืม นี่ดูน้ำ เออต้มยำก็อร่อยอือหือ อ่าเป็นร้านเล็กๆริมทางแบบนี้ตามภาพที่เห็นครับ หืมแต่รสชาติอร่อย อร่อยมากอร่อยมาก ผมว่าต้องมาโดนครับยังไงต้องมาโดน อือหือ ไอ้ต้มยำเด็ด ต้มยำก็เด็ด แต่เดี๋ยวผมเป็นสายเนื้อขอเนื้อก่อนแล้วกันนะ อือหือ ลูกชิ้นก็ดีครับแห้งดี อืม ผมชอบนะตับเนี่ยผมสั่งกับป้าแกว่าไม่ต้องลวกเอาวางไว้เฉยแล้วก็ เอาน้ำราดมาเลย เนี่ยหัวสารนี่ครับอร่อยดีแบบเนี้ยอืมแบบเขาเรียกอะไรสะดุ้งใช่ไหม อืม สามสิบบาทนี่แบบไม่น้อยนะคุณคุณดูสามสิบบาทนี่ไม่น้อยเลยคุณดูคุณดูดูเอียงมากเดี๋ยวหกนี่ คุ้มครับคุ้มอร่อยด้วยเออ สักคำหนึ่งก่อนนี่ ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วครับผมบอกเลยร้านเนี้ยมาแล้วอร่อยคุ้ม ราคาไม่แพงเสาร์อาทิตย์ป้าแกก็จะไปขายเอ่อข้างในตลาดน้ำวัดไทรน้อย เออ ขอบคุณคุณศิวกรอีกทีนึงครับ อร่อยจริงๆครับเดี๋ยวผมจะไล่ตะเวนชิมที่แนะนำผมมาครับขอบคุณครับขอบคุณ อืม อืม แล้วที่นี่นะ เขาจะมีอาหารตามสั่งเลยครับแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เห็นครับแป๊บนึง ผมบอกลงตัวไม่ต้องปรุงเออเสียเวลาอร่อยอยู่แล้ว อีกคำก่อน จัดไปอย่างต่อเนื่องครับนี่ สามสิบบาท อร่อยคุ้มๆครับที่นี่มาเนี่ยคุ้มๆเลย อืม อันนี้ก็เป็นคั่วตับนี่ นุ่มๆเปื่อยๆครับ สามสิบบาทถ้วยเดียวก็อยู่นะผมเล่นสองถ้วยเลยเอาให้แน่นยันเย็นเลยนะ อืมหม้อน้ำแตกอร่อยครับ ไม่ต้องปรุง ต้องมาโดนเองครับอยากกินอยากโดนก็ตามมา นี่ก็ราดหน้าครับ ลองสั่งมาชิมดูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เจอกันเดี๋ยว ผมว่าผมแน่นแน่นแน่นจนจุกแน่ๆเลยวันนี้ เอางี้ผมบอกไว้ก่อนดีกว่าผมอาจจะกินไม่หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง เล่นราดหน้าด้วยครับอืม อร่อยแต่คงจะกินไม่หมดแน่ๆ เฮ้ยอร่อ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 ยเฮ้ยไม่ต้องปรุงครับเฮ้ยอร่อยเลย เออ อืม ลุงแกทำอร่อยดีเออ เหมาะ เดี๋ยวนะลองเส้นให้หอมไหม หอมกระทะไหม อืม ได้ครับหอมเลยเออเออ อืม อาหารตามสั่งร้านนี้ก็อร่อยเออผมชอบนะ เดี๋ยวกุ้งมันจะกินยากไปนิดนึงเดี๋ยวนะ อืม ผักคะน้ากรอบๆเอออร่อยอร่อยผมชอบ มาร้านนี้อร่อยหลายอย่างครับเออ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอยากกินอยากโดนตามมาครับตรงอ่า ข้างอบตไทรน้อยเออหาไม่ยากครับถนนบางกรวยไทรน้อยนี่เองเส้นนี้ของอร่อยเยอะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม็กซ์ศิวากรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แนะนำมาอร่อยจริงครับ อ่ะ ผมคงต้องไปแล้วล่ะหม้อน้ำแตกหมดแล้วเห็นไหมไม่ไหวแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับ ลุงทำอร่อยดีอ่ะราดหน้า อร่อยอร่อยอร่อย